สาธุพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา เปิดคลิปมามื้อนี้ก็เงียบเงียบพี่น้องเอ้ยเงียบเงาเนาะ อ่ากะ บ่เตียงกลับมาอีกรอบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ทาง อ่าวัดเนาะบ้านซอกวางนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้เนาะบ่เตียงก็มา อ่า ติดตามเนาะความคืบหน้าเกี่ยวกับ อ่าทางหลวงพ่อเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเนาะเพิ่นได้มรณภาพไปแล้วอยู่ทางวัดเนี่ยหรือว่าเจ้าอาวาสพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้บ่เตียงเอาคลิปลงไปเมื่อวานก็มีผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านเพิ่น อ่าอยากซอยพี่น้องเอ้ยหรือผู้ซอยเข้ามาแล้วก็มีจำนวนหนึ่งตอนนี้ก็พี่น้องเอ้ยถ้าเป็นไร่เป็นเงินบาทก็ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินไทยก็ประมาณหกล้านกว่าพี่น้องเอ้ย บัดนี้มีอ้ายอีกท่านหนึ่งเพิ่นเข้า อ่าโทรเข้ามาหาบ่เตียงได้ให้บ่เตียงมาถามว่า อ่าเพิ่นอยากจ่ายค่าโลงศพให้ทางหลวงพ่อเพิ่น เพิ่นให้บ่เตียงมาถามว่ามูลค่าเท่าใด และมันสิเป็นไปได้บ่ถ้าเพิ่นอยากอ่าจ่ายคนเดียวและทางอ่าเพิ่น ทางบ้านทางเมืองเพิ่นสิอนุญาตบ่ถ้าเพิ่นบ่อนุญาตก็เพิ่นสิสมทบกันกับคนอื่นหลายคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าถ้าเพิ่นอนุญาตเพิ่นก็สิ อ่า เหมาคนเดียวเลยเนาะอ่าลงศพหรือว่าเหมาจ่ายคนเดียวเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากทำบุญเนาะแต่ก็มีหลายคู่หลายคนตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าบ่เตียงก็ อ่ายังทันได้ซื้อหยังซื้อแต่ข้าวเจ้าอ่ากระสอบหนึ่งโดยสบายดีเอ้ยสบายดี อ่าเพราะว่าตอนนี้อยากเก็บเงินไว้ อ่าจุดประสงค์เพิ่นก็คืออยากจะทำบุญ อ่ากับโลงศพทางหลวงพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะพวกน้ำพวกอันน่ะข้าว อ่าทางสาวบุญบรรณาหรือว่าเอ้ยบุญเพิ่นเอามามอบ อ่าหนึ่งร้อยกิโลมื้อนี้ก็ข้าวสารและก็น้ำอีกห้าหกสิบแพ็คพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่เตียงสิโจะไว้ก่อนเดี๋ยวสิเก็บเงินมานำบ่เตียงอ่าจำนวนหนึงเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าได้จำนวนหนึงแล้ว เพราะว่าถ้าไป จ่ายค่าโลงศพสิบห้าล้านนั้นเบิดแล้วอ่าจะค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอ่าครบบ่แล้วเงินมันยังเหลืออยู่บ่เตียงก็คิดว่าจะเฮ็ดโรงทานพ่อแม่พี่น้องเนาะโรงทานอ่าแจกจ่ายให้กับ อ่าพี่น้องผู้ที่มาร่วมงานนี่แหละมือทรงสการเพิ่นหรือว่ามือเผาฌาปนกิจศพเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่ฮู้ว่ามื้อใดเดี๋ยวต้องไปถามศิริวัฒน์เดี๋ยวต้องไปถาม อ่าทางอ่าในพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าสรุปแล้วนี่ค่าค่าโลงศพนี่สิบห้าล้านแท้บ่บ่เตียงได้ยินแว่วๆมาพี่น้องเอ้ยแล้วก็อ่ามีค่าใช้จ่ายหยังอีกแน่แล้วก็ อ่ามื้อใดแน่สิอ่าฌาปนกิจศพเพิ่นแล้วก็ที่ได้อันน่ะส่งสการเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นนำกันพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางในพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไปพี่น้อง อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะปาที่โต ตอนนี้ก็ยังเงียบเหงาอยู่เพราะว่าบ่แม่นมื้อสงสการและก็บ่แม่นตอนแลงพี่น้องเอ้ยตอนแลงเพราะว่ายามกลางเว็นนี่อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาอันน่ะเพิ่นไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิเงียบๆเหงาๆแน่ เนาะ ไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวขึ้นไปหาศิลวัตรเพิ่นนำกันอยู่ทางเทิงพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็น้ำทางสมุทรบรรณาแล้วก็ข้าวมามอบเมื่อกี้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยสบายดีเด้อโดยโดยโดยสบายดีเด้อแม่เด้อโดย
เป็นบุญเป็นกุศลหลายลูก
โดย
ดีใจพวกแม่ก็ดีใจ พวกว่าพวกแม่บ่เคยบ่เคยได้แบบนี้
บ่โอ
โดยบ่เคยได้ความช่วยเหลือแบบนี้
้
พวกแม่ดีใจหลายเด้อ
เจ้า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  อ่าอันนี้ในอันนี้ในนามทาง
ดีใจหลาย อ่าแม่ก็เป็นอ่าตัวแทนในบ้าน
ตัวแทนในบ้านแล้วก็
เป็นประชาชนธรรมดา
อันนี้อันนี้อ่าต้องพ่อเพิ่นนี่เป็น
เป็นศิลปะ
เป็นสารวัตรเนาะพี่น้องเห็น
แม่นี่บ่แม่นพนักงานบ่แม่นหัวหน้า
อืมโดยโดย
เป็นประชาชนธรรมดาเนาะแต่ว่าเว้าแทนหมู่
โดยโดยโดย โดยโดยอ่าพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็เป็นประชาชนในบ้านนี่แหละ
โดย
อ่า
เป็นหยังก็เฮ็ดได้
เออ
โดยโดย
อยู่นำกันนี่ก็ถูกต้องปรองดองกัน
เป็นเป็นผู้ผู้ใหญ่ผู้หนึ่งเนาะที่ดูแลในบ้านนี้
โดยเป็นผู้รักผู้ใหญ่ เออ
อ่า
อ่าคือน้องผู้นี้เนาะเป็นศิลปะ
โดยโดย อ่ะ อ่ะขออนุญาตหนีบหนีบไมค์นี่เด้อ
เบิ่งละ
อ่า
เด้อบัด
ก็
โดย
แม่นี่เนาะ เป็นประชาชนอยู่นำเพิ่นนี่ก็หลายผ้าหลายปีเนาะที่อยู่นำกันมา
โดยโดยโดย
แม่ก็ถือว่าเพิ่นนี่เป็นคนที่ซื่อสัตย์
อื
เงินทองที่ว่าทางวัด
ม
มอบหมายให้ก็คือได้เฮ็ดได้สร้างนั่นโน่นนี่ผู้นี้เป็นคนที่บริสุทธิ์
อืม โดยโดยโดย
ผู้ใดบ่เชื่อก็อย่าแต่แม่เชื่อเพราะว่าแม่เห็นในตาเนาะ
โดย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 
อันนี้เป็นคนที่บริสุทธิ์แท้และก็เป็นคนที่มีศีลมีธรรมแท้
โดย
อันนี้บ่แม่นแม่ย่องเด้อ
โดยโดยโดย
แม่บ่ได้ย่องแม่เว้าความจริง
เว้าเกินไปบ่จักขะน้อย
เว้ากันตามตรงเนาะอ่า
เจ้าว่าย่อง ตัวหน้าตัวตาหลายขะน้อยแฮงอายแหละ
บ่บ่แม่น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 เอื้อยย่องเด้อันนี้เอื้อยเว้าจากใจจริง
โด
โดย
เอื้อยบ่ได้ย่องเจ้าเด้
ย
ถ้าผิดเอื้อยก็เว้าโลดว่าน้องผู้นี้ผิด
โดย
เออเอื้อยเป็นคนตรงเออว่าจังซั่นซะ
อืม โดยโดยโดยสาธุเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า อันนี้ในบ้านท่านได้ลงมาเนาะ
โดยโดย
โดย
อืมแต่เฮาจะถามเรื่อง อ่าเกี่ยวกับโลงศพทางทางญาพ่อเพิ่นนี่ทาง
โดย
อ่าเพราะว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นฝากถามมา
โอ
โดยโดย
แล้วก็มูลมูลมูลค่านี่เท่าใด
้ มูลค่าสิบสี่ล้านบ่
เออสิบห้าล้านขะน้อย
สิบห้าบ่
สิบห้าล้าน
สิบห้าล้านโดย
รวมทุกอย่างบ่
แม่น
อื
รวมทุกอย่างอยู่หั่น
ม โดยโดยโดย อ่า <laughs> คือเมืองน้ำเตก
แตกแล้วบอกเคย
เออโดยโดยโดยอ่าบัดนี้แหละ เพิ่นบอกว่า อ่ามันสิเป็นไปได้บ่ถ้าเพิ่นอยากขออ่าจ่ายคนเดียว หรือว่าจั่งใด
โดย เออ
ดีบ่
สาธุ
อ๋อ
แลน ขน้อยเว้าแบบนี้เนาะอันนี้
โดย
ว่านนี่จักบ่าวหยังมานะเจ้า
อืม
บ่าวเตียงบ่จัก
<laughs> จำกันบ่ได้แล้วบัดนี้
บ่อันบ่ผู้
เออ ฮะ
ผู้น้อยๆสองคนนะเพิ่นมาสัมภาษณ์ว่า
บ่าวจันทร์บอก เจ้าเป็นบ่าวเตียงบ่เจ้า
มีมีศรัทธาอยากมา
แม่น
จองนี่เด้
อ๋อ
และเพิ่นเว้านำมันมื้อเช้านี่เขาน้อยว่าเพิ่นถามว่ามีแล้วบ่ยังเขาน้อยว่า
แล้วก็บ่าวเตียงก็มาแล้ววานนี้เพิ่นว่า
อื
เออเพิ่นก็ว่าบ่าวเตียงมาแล้ว
ม
จักบ่าวยังหนอบ่าวต้าชื่อเพิ่น
วานนี่ข้อยก็มานำบ่เตียงนั่นแหละเขาน้อย
บ่ต้า
บ่าวต้า
โอ้อันเดียวกันนี่บ่เขาน้อย
อ๋อ แม่นหมู่กันนี่แหละโดย
เออสาธุเขาว่านะ
เพิ่นก็เว้าอยู่
โดยโดยโดย
แม่นศรัทธาอัน
เป็นบุญเป็น
บ่าวต้าหั่นแหละเพิ่
เดียวกันนี้
อืมโดย
นก็ถามแบบนั้นแหละ
โดยโดยโอ้ยสาธุเขาน้อย
โดยโดยโดย
สาธุลูกเอ้ย
บุญค้ำนำชูเพิ่นอยากมาสดมาช่วย
ให้เจ้าเกิดเจ้าหั่งเจ้ามีเด้อลูกเด้
เออ
โดยสาธุ
อคิดเงินให้ได้ทองคิดคำให้ได้คำลูกเอ้ย
โดยเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็ต้องถามก่อนอ่าแบบ
เออ
โดย
ว่าย้านว่าทางทางบ้านทางเมืองนี่แบบว่าอยากให้มีส่วนร่วมอ่าหลายคนหรือว่า
โดยสาธุ
โดย
จั่งใดเพิ่นก็ยังบ่รู้นะถ้าถ้าแบบว่ายังบ่มีผู้รับแล้วก็เพิ่นเพิ่น
โดย
ยังลูกหล่ายังยัง
สิรับ
ยังบ่มี
เนาะ
เออ
ศรัทธากันหน่อย
อ่าโดยโดยโดย
เป็นบุญเป็นคุณอีหลีลูกเอ้ย
ตั้งแต่เงินนี่ก็ยังบ่ทันได้อันถอกซำไดค่าอันโลงศพ
อ่า อื ม
มันบ่มีเนาะมันทันละมีเงิน
เออมีแต่ถ้าแบบมันญาติโยมมาอัน
อืม
น้อย
อัน
เออ
มีมีมีแต่ว่าบัดมื้อเพิ่นเพิ่นฝากเงินมาให้แหละเราอยากมาจ่ายได้อ่าให้ทางเจ้าของโลงศพเพิ่นมาได้บ่
โดยโดยโดย โดยได้
โดยโดย
อ่าเรา
ได้ได้
ได้ได้
จะมอบแล้วจะถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งหั้นนะ
ได้ โดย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 
โดย
อ่าโดยโดยตอนนี้คืออ่าเพิ่นให้มาถามก่อน
โดย โดย
เนาะอ่า
โอ้ยสาธุแล้วกันหน่อย
โอ้ยสาธุเด้อลูกหล่าเอ้ยไป
<laughs>
อืม
สารทิศแห่งหนตำบลใดก็ขอให้มีคนอุ้มสู้อุปถัมภ์เจ้าเด้
โด
อ ให้เจ้าร่ำใจรวยให้ได้เจ้าให้ให้เจ้าได้เป็นผู้นำคนทั้งโลกเด้อลูกหล่า
ย โดยสาธุบัดนี้เรื่องที่สองอ่าเพิ่นอยากถาม อ่ากับหลายคนนั่นแหละก็อยากรู้ว่ามื้อส่งสการทางยาพ่อเพิ่นนี่มื้อ
น่า
โดย
ใด
สิได้เป็นนายกเนาะ
วันวันที่เจ็ดกันหน่อย
แม่อยากให้ลูกเป็นนายก
เดือนสิบเอ็ด
โอ้ยโอ้ยบ่บ่บ่ปานนั้นดอกเป็นคนประชาชนธรรมดานี่แหละเนาะ
เด้ลูกเอ้ย
แม่นแล้วกันหน่อย
มื้อมื้อใดก็เพาะ
วันที่เจ็ดกันหน่อยเดือนสิบเอ็ด
วันที่เจ็ดเดือนหน้า
วันที่เจ็ดเดือนหน้าพุ้นอ๋อวันที่เจ็ดเดือนพฤศจิกาพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เดือน แม่นแม่นเดือนสิบห้านี่ละ
โอ้โดยโดยเนาะ
ถือว่าออกพรรษาแล้ว
ออกพรรษาแล้วเรียบร้อยเนาะ
ออกพรรษา ยังอยู่สิบปลายวันนะนี่
ยังเหลือสิบกว่ามื้ออยู่นี่เนาะ
โดย สิบหกสิบเจ็ดวัน
อืม โดยโดยเพราะว่าตอนนี้ก็ทางอ่าเฮารวบรวมเงินแล้วก็ได้อยู่จำนวนหนึ่งเนาะแต่ว่าหาความคิดของเฮานั่นคือเฮาอ่าอยาก
โดย
อ่า เพื่อว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็จุดประสงค์เพิ่นสำคัญน่ะคืออยากอยากอยากจ่ายค่าโลงศพให้ทางหลวง
โดย
โดย
พ่อเพิ่น
โดย
โดย
และเหลือจากหั้นน่ะก็แม่นว่า อ่าเฮานี่สิซื้อ แนวกินแนวอยากแหละมาเฮ็ดโรงทานเนาะ
โดย
ให้กับอ่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาร่วมงานนี่แหละ
โดยโดย
อ่าได้อยู่ได้กินหั้นนะ
โดย
บ่ว่าสิเป็นน้ำสิเป็นข้าวหั้นแหละแล้วก็
โดยโดย
โดยโดยโดยโอ้ยสาธุแหละ
ต่างๆเนาะ
โดย
อ่า
เป็นบุญเป็นกุศลลูกเอ
โด้ย
ยเกิดชาติใดภพใดก็ให้พ่อแต่กองเงินกองทอง
<laughs> โดยอ่าตอนนี้กระทั่งอ่ามีผู้ใดเอาเครื่องเอาหยังมามอบแหน่อยู่บ่
ก็มีกันเล็กๆน้อยๆลูกก็คือมีน้ำเออ
เออ มีก็ได้มีได้เพิ่นขึ้นมามอบคือนี่
น้ำแพ็คน้ำอีหยังเล็กๆน้อยๆนี่แหละผู้ละแพ็คละใด
อืม อ่าอันนี้ฮู้แล้วนี่จะทีมงานเฮานี่แหละ
โดย
มานำกัน
เออ
อันชาวบ้าน
อืม
เท่านี้แหละขน่อย
เฮาก็สิมีผู้ละแพ็คสองแพ็คเนาะอ่า
อื ม
บ้านเฮาก็มีแต่ผู้ละแพ็คสองแพ็คมา
ผู้ละแพ็คสองแพ็คนี่แหละ
โดยบัดอ่าโดยพี่น้องเอ้
ถวาย
ข้าวกับผู้ละโลผู้ละสองโลลูก
ย โดยบัดนี้อันน่ะอ่าช่วงใดอันที่แบบว่าอ่าพี่น้องเพิ่นลงมามาสิหลายๆนี่จักหน่อยหรือว่า
อืม
ตอนแลงๆบ่
โอ้ยลูกหลาน
ยามมื้อแลงขน่อยอันชาวบ้านเฮาก็สิลงมาคบมางานนำ
เออกลางคืนกลาง
อ๋
กันนี่แหละ
คืนสิหลาย
ยามหน้า
อ
เออมันยาม
เด้
ยามเกี่ยวข้าวพร้อม
เวียกอันนี้ก็ได้
โดยเกี่ยว
เนาะ
เกี่ยว
ข้าว
เออ
ข้าวญาติเกี่ยวข้าว
กลางเว้นบ่เขาไปเกี่ยวข้าวนำแน่เด้มัน
แม่ก็เกี่ยวคือกันหักญาติเวลา
โดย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 
ยาก ยากไปยากมา
เกี่ยวข้าวรับจ้างหาเงินหาคำพร้อมเนาะอ่า
มันก็บ่มีโมมีทาน
อ่าโดยโดยอันน่ะแล้วก็น้ำมีแล้วพี่น้องเอ้ยอันแนวแนวกินแนวอยากเด้อันเฮ็ดสู่กันกินแบบใดทางแม่ครัวเพิ่นแบ่งแยกกันแบบแบบใดนะ
เมื่อคืนนี้ก็ เมื่อวานนี่ไปติดหนี้เอาหมูมาตัวหนึงลูกหล่ะ
อื
คิดนี่
สามล้านกว่ายังบ่ทันได้จ่ายเงินลูกหล่ะ
มโดยโดยโดย
เว้าความจริงเลย
วันนี้เจเนียนบักมี่แต่แรง
เออ
อื
เออเนี่ยมันมีกับกบเพิ่นเอามากินนี่เด้บ่าวบ่าวยังก็เอามากิน
ม
จะได้บ่จักซื้อ
บ่จันบ่
อาจารย์แม่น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 กบก็ของเฮานี่แหละของเฮาถุงหนึ่งกับของอาจารย์ถุงหนึ่ง
เออบ่จันบ่จัน เออ <laughs> คงแนวทีมงานเดียวเนาะ
อ่า ว่าก็คืออันน่ะเพิ่นเพิ่นแบบว่าอ่าคนรู้จักกันเพิ่นฝากให้เฮาแต่ว่าพอมาวันนี้ก็ได้มอบให้วัดซะเพราะได้เพิ่นปนปนกินเนี่ยนะมันมันมันตายแล้ว
โดยโดย โดยโดยโอ้ยสาธุ
สู่กันกินแมลง
อืม
เออ
กับมี
เออมีมีอืม
อันน่ะอันแบบร้านขายหมูสดน่ะมีอยู่บ่อยู่นี่
บ่มีเลยลูกเอ้ย
อื
คันบ่เข้าในเมืองพุ่นคันเข้าในเมืองแล้วได้คันสมมุติว่ามีเงินนี่ก็ใช้ผู้ใด
ม โดยโดย พอพอพอสิมีผู้ใดผู้หนึ่งไปซื้อให้ได้บ่
ได้ได้ลูกได้
อ๋อเพราะว่าอ่าตอนนี้ก็เฮาเฮาซื้ออันน่ะข้าวเจ้ามาสอบหนึ่งห้าสิบโล
โดยโดย
แล้วเทื่อพอได้ว่าต้มข้าวเปียกข้าวหยัง
โอ้ต้มข้าวเปียกเนาะ
โอ
แล้วก็
โดยโดยโดย้
ซื้อกระดูกหมูมานำแหน่หั้นน่ะพอได้กินเพราะว่ามันหลายคนเนาะ
โดยโดยโดย แม่นแม่น
เออต้องเฮ็ดแบบแบบใหญ่ๆเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เอออ่าตอนนี้ก็ข้าวน้ำซ้ำปลาก็อ่าทางชาวบ้านชาวเมืองบ่
โดย
อ๋อที่ที่ที่
เอามาผู้ละโลสองโลลูกเอามารวมกัน
โอ
อืม้
โดยโดยพี่น้องเอ้ยอืมอยากได้คำตอบประมาณนี้แหละมามื้อนี้เนาะอ่าอย่างหนึ่งก็คืออยากอ่าได้ไอ้คำตอบเกี่ยวกับโลงศพแล้วก็สองก็อ่ามื้อส่งสการเพิ่นเนาะ
โดย โดย
อ่าพี่น้องก็คือวันที่เจ็ดเดือนหน้าพู้นแหละเนาะก็ยังอีกว่าสิบปลายมื้ออยู่อ่าโดยโดยในระหว่างนี้ก็อ่าฝากให้ทาง
โดย
ตั้งหน้าเนาะอ่าทางพ่อชื่อจังใดก็
ชื่อบุญเต็มก็หน่อย
บุญเต็ม
โดย
อ่าในฐานะที่เพิ่นเป็นศิลวัตรอยู่นี่เนาะ
โดย
อันน่ะอยากให้ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เพิ่นอยู่ใกล้ชิดนี่เพิ่นอันน่ะเพื่อเพิ่นอยากเอาสิ่งของมาบริจาคนะและเพิ่นบ่ฮู้และฝากให้ทางพ่อนี่บอกเส้นทางในว่าอยู่บ้านหยังเมืองหยังแขวงหยังสินะเพื่อเพิ่นเบิ่งคลิปเฮาอยู่เดี๋ยวเพิ่นอยากมีสิ่งของมาบริจาคให้อยู่วัดนี้
อันนี้บ้านสกว่างขะน้อยเนาะ
โดย
บ้านสกว่างคุ้มโนนมีไส้วัดนี่วัดจำปาทองขะน้อย
วัดจำปาทอง
โดยคุ้มโนนมีไส้บ้านสกว่างมันมีทางเข้าแปะทางดำเด้มีป้ายเข้าก็ว่าชื่อวัดอันจำปาทองขะน้อยข้างโรงเรียน
โดย
เออบอนมานี่ถ้ามันศรัทธาญาติพี่น้องอ่าผู้มีใจบุญเนาะผู้รักผู้ใหญ่มาบ่ถือก็มาตามนี่แหละขะน้อยเอออยากมากินมาทานนำยาพ่อผู้วงจุนมณีนี่ก็ขอเชิญขะน้อย
โดยเนาะมาได้อยู่บ้านชกว่างนครไกรสรพรหมวิหารพี่น้องแขวงสวรรณเขต
เด้อญาติพี่น้อง
เพื่อว่าผู้เพิ่นเบิ่งอยู่อยู่เขตใกล้เคียงเนาะเพิ่นอยากมีสิ่งของมีปัจจัยหรือว่าจังใดก็เพิ่นอยากมาถวายทางวัดนี้เพิ่นไปบ่หามาบ่ถืออ่าก็ได้จะได้บอกเพิ่นให้ถือพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โดยอันในระหว่างนี้เดี๋ยวเฮาขน้อยอันขอลงไปเอาข้าวมาให้ก่อนมีข้าวอยู่กระสอบนึงพี่น้องเนาะโดยมาพี่น้องเลยมาบ่บุญมา
ไม่ตัวนึงแดงนะ
อย่ามันดอกอย่ามันดอกโอ้
เฮ้ยเจ้ากันใครท่านได้ตั้งรักยังกันเลย
มาพี่น้องเลยข้าวสารอันนี้เป็นข้าวเจ้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่เตียงก็ซื้อมาเมื่อกี้นี่ในห้างค่าแปดแสนพอได้พี่น้องเลยสอบหนึ่งนี่จ้ะ
อ๋อโธ่
เพลงข้าวเจ้าโดยอึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่าบ่เป็นยังไว้นี่แหละอันนี้เป็นเป็นข้าวเจ้าเด้อโดยอันนี้ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเจ้าพี่น้องเลยโดยเขียนไว้ก็ได้เด้อ
เขียน
แม่ไม่เกิด
เกิดมีอยู่อยู่เฮือนเอื้อย
โอ้ยมันขาดใช่ไหม
โอ้ยมิกไว้เท่านั้นบ่เนาะ
โอ้ยขาดได้แล้ว
จอซื่อๆนะ
มันก็ชอบคือการตัวนี้การมาแดงคือเราเขา
แม่นแม่นแม่น
ยันเขามาที่เขาบ่จักนำเจ้า
นี่ข้าวเหนียวนี่ข้าวเจ้าพี่น้องเพื่อว่าเพิ่นจะต้มข้าวพงข้าวเปียกเนาะ อืมเนาะ บ่มีเพชรเนาะ
เออพอแหละจำนะเฮาว่าเข้าใจแหละ
อย่าเว้า
ได้อยู่
ผู้มาคุณบ่เข้าใจเจ้าน่ะเข้าใจ แต่ผู้มานั่นบ่เข้าใจ
บ่ เออ
เออ
เฮาได้ก็ชอบขาดตัว
บ่บ่ขาดบ่ขาดเอื้อยเอื้อย เอื้อยเป็นสร้างยิบผ้าเอื้อยฮู้
สาธุ
เจ้าเสือเอื้อยโลดม้างผ้านี่บ่มีขาด ใส่มีดโกนปับปับโลด อ่า
โอเค โดยโดย ข้าวเจ้าโดยพี่น้องเอ้ย อ่ะมอบให้อ่าข้าวเจ้าให้ทาง อ่า วัดเพิ่นรับไว้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ บัดนี้อันน่ะสิมอบเงินให้เพิ่นไปซื้ออันน่ะ ชิ้นหมูเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยมา
โดย
มาไปสู่อ่ากันกินผู้เพิ่นมาตุ่มมาโฮมอยู่วัดนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอานี่ออกก่อน
หกเจ็ดแปดเก้า สิบ
น่าสิมีโอมี
โดยอ่ะบ่เป็นหยังอันนี้เงินอ่าจำนวน หนึ่งล้านกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้คือมอบให้ทาง อ่าสิอ่าศิลวัฒน์เนาะอ่าและทั้งผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในนี่แหละให้เพิ่นจัดแจงให้เพิ่นให้ไผก็ได้เนาะไปซื้อซี้นหมูหรือว่ากระดูกหมูกระดูกหมูมาต้มกระเปียกอ่าสู่กันกินมะเร็งเนาะ อ่าโดยเงินหนึ่งล้านกีบเนาะ
สาธุลูกเอ้ย
อ่ากับข้าวสารนี่กระสอบหนึ่งก็เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละเพิ่นฝากมาไว้โดยเดี๋ยวเด้อขออนุญาตหนีบหนีบไมค์บัดหนึง
โดย
มันบ่ได้ยินเนาะเสียงคอย โอเค
เอาสาธุสาธุขอน้อยขอคุณศีลคุณธรรมคุณ อาศีรัตนตรัยเออจงมาปกปักรักษาเพิ่นเพิ่นได้มากินมาทานในมื้อนี้ให้เพิ่นมีแต่โชคแต่ลาภเด้อขอน้อยเด้อ
ทานข้าวก็ให้มีข้าวมีข้าวเด้อลูกเด้
เออ ช่วยให้มีโชคมีลาภมีไส้และไปทางใดมาทางใดไปบ่ให้ค่ามาบ่ให้ของขอน้อยเออเงินก็ให้ไหลนองทองก็ให้ไหลเข้าห่มพวกเจ้าบ่ให้ขาดสายเด้อให้มีเงินหลายเหลือล้นเกินคนในโลกเด้อขอน้อยเด้อ
อ
สา
สาธ
เกิดอยู่
ุ
ธุ
ในชาตินี้ให้อยู่ตั้งแต่เงินเด้อลูกเด้อ
โดย สาธุ โดยถ้าว่าอันน่ะ มีผู้ใหญ่เนาะหรือว่าถ้ามีทางคนมาถามก็บอกว่า อ่าทางทางขาน้อยอ่าอ่ารับจ่ายค่าโลงศพได้เด้อ
โดยโดยโดย
โดยโดยโอ้ย
โดยโดย
ก็
สาธุ
โดย
สิรายงานยาแลนำเออยา
โดยโดย
ขน้อยก็สิบ่ได้รับนี้ค่ะสมมุติว่า
พ่อแลพิมสอน
โดยรับบ่รับก็เป็นเป็นทางส่วนอื่นก็ได้
ศรัทธาเพิ่นมา เออ โดยโดย
อ่าส่วนเพิ่นอยากช่วยเหลือทางส่วนอื่นหั้นนะแต่ว่าทางผู้ใหญ่ทางเฮาน่ะเพิ่นว่าอยากช่วยเกี่ยวกับโลงศพ
เออ โดยสาธุให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อขน้อยเด้
เนาะ โดยโดย <laughs>
อ
ที่เป็น
อานิสงส์ผลทาน
เออ
ขอให้เกิดดอกออกผลอันอยากได้หยังก็ขอให้เพิ่นได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาของเพิ่นขน้อยเอาสาธุสาธุ
โดย โดยสา ธุ อ่าพี่น้องเอ้ยก่อนสิกลับก็อ่าขอกราบทางหลวงพ่อเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
โดยโดยโดย
อ่า
เป็นบุญเป็นกุศลลูกเอ้ยที่แม่นี่ เป็นผู้มีบุญมีคุณแท้ๆ
สาธุ
ไปทั่ว สารทิศขอให้มีคนหักคนแพง
โดยสาธุ
เอาบ่
เอาแล้วเปล่าเนาะ
เอาออก เอาออก
ว่าอะไรก็ได้ โดยลืมไม้ไปแห้งอยู่แล้วเนาะอ่าโดยโดยโดย
ดีใจหลายเด้ลูกเอ้ยบ่เคยเห็นจักเทื่อ
อ่า อืม
อีแม่อันได้ยินแต่เสียงลูกเวลาลูกถ่ายคลิปอันน้ำท่วมน้ำหยังมีเสียงลูกแม่นบ่
อืม โอ้ เบิ่งแต่ในคลิปบ่ โดยเบิ่ง
แม่ฮอดบ่เห็นโตลูกเห็นตั้งแต่สิได้ยินแต่เสียง
บ่ เพราะว่าเทื่อก็จับแบบนี้เด้บ่มีคนจับให้เด้แบบนี้ก็บ่เห็น
โดยลูกว่าว่าบ่มีผู้จับกล้องให้ลูกว่าว่าแม่ได้ยิน
โดยโดย โดย เอาพี่น้องเอ้ยจังใดก็ลูกขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อโดย
โอ้ยลูกหลานสาธุ ลูก
โดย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 
ให้ได้เป็นเจ้าใหญ่นายโตเด้อลูกเด้อเบิดสุขุสุคนในทีมงานให้ได้ให้ร่ำให้รวยและก็ให้ได้เป็นผู้ใหญ่
โดย สาธุ
เอ่อมีคนนับหน้าถือตาลูกเอ้ย
โดย
ให้เป็นผู้เบิ่งคุ้มครองเบิ่งแยงดูแลประชาชนผู้ทุกข์ผู้ยากไอ้แม่เห็นอยู่ ที่ลูกไป
โดยโดย
สาธุโมทนาบุญนำเด้อลูกเด้อแม่ไปบ่ได้คือลูก
สาธุ โดยเนาะไปกลับก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะโดย โอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัว กลับก่อนบัดนี้เนาะโอ้พอดีทาง อ่าย่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มาตะวัดได้เด้พี่น้องเอ้ยอันนี้
แล้วเขาแล้วน้ำอยู่ว่าสิพาเพิ่น
โดยสบายดีนมัสการเด้อย่าเด้อ อ่าพี่น้องเอ้ยป้าเพิ่นเอาหยังเด้มานี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ป้าพี่เอาเครื่องเอาของเอาถ้วยเอาบ่วง อ่า พี่พี่น้องเอ้ยอ่ะบ่เตียงก็สิ อ่า
มีมีมีหลายอยู่บ่เดี๋ยว
ขอจบคลิปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เครื่องลายอยู่บ่เนี่ย อ่า มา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 หานั่นแหละทีมงานเลย อ่า สวรรณเขตบ่นี่ก็ได้ มูลนิธิ อิหยังอันนี้มูลนิธิวัดบาแก้ว สิริมงคล มาที่อ๋อมันเป็นมูลนิธิของวัดได้เด้นี่เนาะ
แม่น
อ๋อ อ่าพี่น้องเอ้ย โดย
ผมมีบ่มีหยังแน่นะ
อื
ปอดปอด
ม
มีบ่
มาพี่น้องเอ้ยมา โอ้พี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาบุญน้ำกัน
บุญนำกัน
สบายดีละน้องพลอย เออยังบ่ได้นอนเลยบ่นอนแล้วบ่ <laughs> โดย อ่า
มาแต่บุญบัดดง มาแต่เอาแต่
โดย
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่เจ้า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 เบิดแล้วเนาะ
มาแต่เอา
อื
ไปบุญบัดดง
ม
เอาเครื่องมาแต่พุ่นเลย
โดยโดยโดย ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ อ่าได้อ่าซื้อข้าวสารพี่น้องเอ้ยมาอ่ามอบให้ทางวัดเพิ่นหนึ่งกระสอบเนาะราคาก็แปดแสนกีบข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะแล้วก็มอบเงินให้เพิ่นหนึ่งล้านเพราะว่าไปให้เพิ่นซื้อซื้อแนวกินแนวยากมาเฮ็ดกินนี่แหละเนาะบ่เตียงก็เก็บไว้นำบ่เตียงนี่ ยังเหลืออยู่ห้าล้านกีบตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าจุดประสงค์ทางผู้ใหญ่เพิ่น อ่าอยากเอาไว้ซอยกับ มาโลงศพของทางหลวงพ่อเพิ่นบ่เตียงก็ถ้าเงินพอแล้วก็สิให้เพิ่นโทรทางเจ้าของโลงศพนี่แหละเจ้าของผู้ที่เพิ่นขายโลงศพน่ะพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็บ่เตียงก็สิเอาเงินมอบจ่ายแล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อ่าบ่เตียงเก็บไว้นำบ่เตียงก่อนถ้า ผู้ใดพี่น้องเอ้ยตอนนี้อยากร่วมอ่าสมทบบริจาคมาก็ยินดีเนาะช่องทางติดต่อก็อยู่ท้ายคลิปคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะวันนี้ก็เป็นบุญอีกครั้งหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่ได้อ่ามาวัดอ่าบ้านชอกว่าเนาะนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย อ่าราคาโลงศพก็สิบห้าล้านกีบเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ อ่ามื้อส่งสการก็วันที่เจ็ดพฤศจิกายนเดือนหน้าพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสิบห้าล้านกีบนี่ก็ สองหมื่น กว่าๆพี่น้องเอ้ยมันก็แล้วแต่เงินเงินขึ้นเงินลงก็เอาตัวเลขเป๊ะๆก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ฮู้แต่ว่า สองหมื่น ปลายๆ นะพี่น้องเนาะอ่ะจังใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมบริจาคมาแล้วจำนวนหนึ่งในครั้งนี้เนาะก็ขอให้ทุกท่านจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเจ้าให้มาสำเร็จก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเจ้า ร้อยเท่าพันเท่าสาธุนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน แบนมือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียด และกิเลสจังไรก็อย่าให้มาใกล้เจ้าเด้อบ่ว่าจะธุรกิจการงานหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิดสาธุสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วพี่น้องเนาะไปบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ